Subject Verb Agreement ความสัมพันธ์ระหว่างประธานกับกริยาคืออะไร Subject Verb Agreement คือการใช้ประธานและคำกริยาให้สอดคล้องกันตามหลักของแกรมมา
ประธานเอกพจน์ เช่น คำนามเอกพจน์ A dog a man a teacher a pen a bank John สมชาย สมหญิง คำนามนับไม่ได้ เช่น water coffee paper soap meat beef sugar สาม สรรพนามที่หมายถึงอันเดียว เช่น he she it this that someone something anyone anybody anything Gerund กริยาเติม ing เช่น walking sleeping running ห้า คำกริยาที่นำหน้าด้วย to เช่น to walk to sleep to run ประธานพหูพจน์ ประธานพหูพจน์ส่วนใหญ่จะเติม s หรือ es เช่น คำนามพหูพจน์ เช่น dogs men teachers pens banks สอง สรรพนามที่หมายถึงหลายอัน เช่น you we they I those these หมายเหตุ คำว่า I หมายถึงคนเดียว แต่ส่วนใหญ่จะใช้กริยาร่วมกับพหูพจน์ เลยจัดให้อยู่ในหมวดหมู่นี้ มีคำกริยาตัวเดียวที่ใช้ร่วมกับเอกพจน์คือ was และอีกตัวหนึ่งที่ใช้คู่กันคือ am นอกจากนั้นใช้ร่วมกับพหูพจน์ทั้งหมด กฎข้อที่หนึ่ง ประธานเอกพจน์อยู่ใน present simple tense กริยาต้องเป็นเอกพจน์ คือเติม s หรือ es เช่น She speaks English very well. เธอเนี่ยพูดภาษาอังกฤษได้เก่งมากเลย The dog barks at the cat. สุนัขเนี่ยเห่าแมว ถ้าประธานพหูพจน์หรือหลายคนหลายสิ่ง กริยาเป็นพหูพจน์ด้วย คือกริยารูปปกติที่ไม่ต้องเติม s หรือ es เช่น The dogs bark at the cat. พวกสุนัขเห่าแมว Those children live in Tokyo. เด็กๆเหล่านี้อาศัยอยู่ในโตเกียว กฎข้อที่สอง ประธานสองตัวเชื่อมด้วย and แต่คิดเป็นสิ่งเดียวกันหรือเป็นหน่วยเดียวกัน ให้นับเป็นเอกพจน์ กริยาก็เป็นเอกพจน์ เช่น Rice and omelette is my favorite breakfast. ข้าวและไข่เจียวเป็นอาหารเช้าสุดโปรดของฉัน ในที่นี้หมายถึงข้าวที่มีไข่เจียววางอยู่ในจานเดียวกัน คือของชิ้นเดียวกันจึงนับเป็นเอกพจน์ กฎข้อที่สาม ประธานที่มีคำนามมากกว่าหนึ่งเชื่อมด้วย and ถ้าเป็นคนหรือสิ่งเดียวกันจะใช้ article ที่ประธานตัวหน้าที่เดียวเท่านั้น เช่น The manager and owner of this restaurant is my brother. ผู้จัดการและเจ้าของร้านนี้เป็นพี่ชายของฉัน The manager and owner ผู้จัดการกับเจ้าของเป็นคนคนเดียวกัน ข้อควรระวัง ถ้าเป็นคนละคนหรือคนละสิ่ง ที่ใส่ article นำหน้าสองคำ เช่น The manager and the owner of this restaurant are my brother. ผู้จัดการและเจ้าของเป็นคนละคนกัน The black and the white dog under the table are my girlfriend's dog. กฎข้อที่สี่ ประธานที่มีคำขยายหรือวลีเหล่านี้ต่อท้าย กริยาจะเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ ให้ยึดประธานหรือคำนามที่อยู่ข้างหน้าเป็นหลัก Ploy as well as her parents is going to Europe. พลอยและพ่อแม่ของเธอกำลังจะไปที่ยุโรป My brother in addition to my sister are famous basketball player. นอกจากน้องสาวของฉัน บรรดาพี่ชายของฉันก็เป็นนักบาสเกตบอลชื่อดังเหมือนกัน กฎข้อที่ห้า คำต่อไปนี้เมื่อเป็นประธานให้ถือเป็นเอกพจน์ กริยาก็เป็นเอกพจน์เสมอ เช่น Anybody everybody someone anyone everyone somebody anything everything something anywhere everywhere somewhere เช่น Everyone is in the room. ทุกคนอยู่ในห้อง Someone in the office like you. บางคนในที่ทำงานเนี่ยแอบชอบคุณ กฎข้อที่หก ประธานที่เชื่อมด้วย or either or neither nor not only but also กริยาให้ถือตามประธานตัวหลัง เช่น Neither Natachat or Natpat like fish. ไม่ว่าจะณัฐชัชหรือณภัทรก็ไม่ชอบปลา Neither Pim nor her friend are leaving. ไม่ว่าจะพิมหรือเพื่อนๆของเธอก็ไม่ได้จะกำลังออกไปไหน Not only Mark but also his friends are coming to the party tonight. ไม่ใช่แต่มาร์คเท่านั้น แต่เพื่อนๆของเขากำลังจะมาปาร์ตี้คืนนี้ด้วยเช่นกัน กฎข้อที่เจ็ด คำต่อไปนี้ถ้าใช้แทนคำนามนับได้ ให้ถือเป็นพหูพจน์เสมอ เช่น all both a few many several some. All were ready to leave the party by midnight. ทุกคนพร้อมที่จะออกจากงานปาร์ตี้ตอนเที่ยงคืน กฎข้อที่แปด จำไว้ว่า those และ here ที่ขึ้นต้นประโยคไม่ใช่ประธาน แต่เราจะเจอประธานหลังคำเหล่านี้ในประโยคเสมอ เช่น Those are books in my bag. มีหนังสืออยู่ในกระเป๋าฉัน are สอดคล้องกับ book ซึ่งเป็นประธานของประโยค Here is the report you want. นี่คือรายงานที่คุณต้องการ is สอดคล้องกับ report ซึ่งเป็นประธานของประโยค กฎข้อที่ เก้า ชื่อวิชาที่ลงท้ายด้วย ies จะเป็นกริยาเอกพจน์ เช่น Mathematics is an easy subject for some people. คณิตศาสตร์เป็นเรื่องง่ายสำหรับบางคน สิบ วลีที่บอกปริมาณต่อไปนี้ ตามด้วยนามเอกพจน์ กริยาต้องใช้เอกพจน์ ถ้าตามด้วยนามพหูพจน์ กริยาต้องใช้พหูพจน์ เช่น Some of my jewelry is missing. เครื่องประดับบางชิ้นของฉันหายไป A lot of books were left on the table. หนังสือจำนวนมากเหลืออยู่บนโต๊ะ กฎข้อที่ สิบเอ็ด ประโยคที่มี who, which, that เป็น relative pronoun กริยาของ relative pronoun จะใช้รูปของเอกพจน์หรือพหูพจน์ ให้ถือเอาตามคำที่มันแทนซึ่งอยู่ข้างหน้า who, which, that เช่น There is a boy who is running in the park. มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งกำลังวิ่งอยู่ในสวน Who เท่ากับ a boy กฎข้อที่ สิบสอง ประธานที่ขึ้นต้นด้วยวลีนำหน้าด้วย to infinitive หรือ gerund ถือว่าเป็นเอกพจน์ กริยาเป็นรูปเอกพจน์ เช่น To study English is fun. Studying English is fun. กฎข้อที่ สิบสาม ประธานที่เป็นจำนวนเงิน มาตราต่างๆ และช่วงเวลาถือเป็นเอกพจน์ กริยาจึงเป็นเอกพจน์ เช่น Ten million baht is too high for this car. สิบล้านบาทมันแพงไปสำหรับรถคันนี้ กฎข้อที่ สิบสี่ ประธานที่เป็นเศษส่วนของคำนามพหูพจน์ กริยาจะเป็นพหูพจน์ และประธานที่เป็นเศษส่วนของคำนามเอกพจน์ กริยาจะเป็นเอกพจน์ เช่น Two thirds of the boys are playing football. สองส่วนสามของเหล่าเด็กผู้ชายกำลังเล่นฟุตบอล One third of the cheese is moldy. หนึ่งส่วนสามของชีสขึ้นรา